เชิญพวกเรามาร่วมถวายบูชา พร้อมกับเทวบนสวรรค์ มาฉลองชัยให้พร้อมกัน ว่าพระบุตรนั้นไทยโลกา ให้เรามาถวายพรพระบิดา ที่เมตตา ประทานพระบุญ มาทรงชุดให้เราพ้นบาป เชิญพวกเรามารวมถวายบูชา พร้อมกับเทว บนสวรรค์ มาฉลองชัยให้พร้อมกัน ว่าพระบุตรนั้นไทยโลกา
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้เราระลึกถึงนักบุญยอห์นบัพติสต์ถูกตัดศีรษะ ท่านครั้งหนึ่ง เพื่อรับใช้พระเป็นเจ้าจึงยึดความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ โอกาสนี้พ่อชวนชวนเราเช่นเดียวกัน เริ่มจากการยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เพื่อได้ร่วมให้กรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกาย วาจาใจ และด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงพอพระทัยให้นักบุญยอห์นบัพติสต์เป็นผู้นำหน้าพระบุตร ทั้งเมื่อทรงบังเกิดและสิ้นพระชนม์ ท่านนักบุญได้สิ้นชีวิตเป็นสักขีพยานถึงความจริงและความยุติธรรมฉันใด ขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ต่อสู้อย่างเข้มแข็งเพื่อยืนหยัดคำสั่งสอนของพระองค์ฉันนั้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกเยเรมี ขณะนั้นพระวจนะของพระเจ้ามายังข้าพเจ้าว่า ดังนั้นท่านจงคาสเอล จงลุกขึ้นไปบอกทุกสิ่งที่เรา จะสั่งท่านให้เขาฟัง อย่ากลัวเขาเลย เพราะเราจะทำให้ท่านไม่พรั่นพรึงต่อหน้าเขา ดูสิ วันนี้เราทำให้ท่านเป็นเหมือนเมืองป้อม เป็นเหมือนเสาเหล็ก และเป็นเหมือนกำแพงทองสำริด ต่อสู้กับทั่วแผ่นดิน ต่อสู้กับบรรดากษัตริย์แห่งยูดาห์ บรรดาเจ้านาย บรรดาสมณะ และประชากรของแผ่นดิน เขาทั้งหลายจะต่อสู้กับท่าน แต่จะไม่ชนะท่าน เพราะเราอยู่กับท่านเพื่อช่วยท่านให้รอดพ้น พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า องค์พระเจ้า เป็นความสว่าง และเป็นความรอด ของข้าพเจ้า
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าลี้ภัยมาพึ่งพระองค์ ข้าพเจ้าไม่มีวันจะต้องได้รับความอับอายเลย พระองค์ทรงเที่ยงธรรม โปรดทรงช่วยชีวิตข้าพเจ้า โปรดทรงปลดปล่อยข้าพเจ้า โปรดทรงเงี่ยพระกรรณฟังข้าพเจ้า และทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้นด้วยเถิด ขอพระองค์ทรงเป็นหลักศิลาที่กำบังสำหรับข้าพเจ้า ขอทรงเป็นที่มั่นที่ข้าพเจ้าจะเข้าถึงได้เสมอ
องค์พระเจ้าเป็นความสว่าง และเป็นความรอด ของข้าพเจ้า
พระองค์ทรงสัญญาจะช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น เพราะพระองค์ทรงเป็นหลักศิลา และทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากมือของคนชั่ว พ้นจากเงื้อมมือของคนอธรรม และคนใจอำมหิตด้วยเถิด ข้าแต่พระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นองค์ความหวังของข้าพเจ้า พระองค์คือผู้ที่ข้าพเจ้าวางใจมาแต่วัยเยาว์
องค์พระเจ้า เป็นความสว่าง และเป็นความรอด ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าพึ่งพิงพระองค์มาตั้งแต่กำเนิด ตั้งแต่ข้าพเจ้าอยู่ในครรภ์มารดา พระองค์ก็ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์ตลอดมา
องค์พระเจ้าเป็นความสว่าง และเป็นความรอด ของข้าพเจ้า
ส่วนข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าจะมีความหวังตลอดไป จะสรรเสริญพระองค์มากยิ่งขึ้น ปากข้าพเจ้าจะประกาศถึงความเที่ยงธรรมของพระองค์ จะประกาศตลอดวันถึงพระราชกิจมากมายเหลือคณานับที่ทรงช่วยให้รอดพ้น
องค์พระเจ้าเป็นความสว่าง และเป็นความรอด ของข้าพเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นกษัตริย์เฮโรดทรงสั่งให้จับกุมยอห์นและล่ามโซ่ขังไว้ เพราะเรื่องของนางเฮโรเดียสภรรยาฟิลิปพระอนุชา ซึ่งกษัตริย์เฮโรดทรงรับมาเป็นมเหสี ยอห์นเคยทูลกษัตริย์เฮโรดว่าไม่ถูกต้องที่พระองค์จะทรงรับภรรยาของน้องชายมาเป็นมเหสี นางเฮโรเดียสจึงโกรธแค้นและปรารถนาจะฆ่ายอห์นเสียแต่ฆ่าไม่ได้ เพราะกษัตริย์เฮโรดจะทรงเกรงยอห์นอยู่ ทรงทราบว่ายอห์นเป็นคนชอบธรรมและศักดิ์สิทธิ์จึงทรงป้องกันไว้ เมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงฟังคำพูดของยอห์นทรงรู้สึกสับสน แต่ก็ทรงยินดีที่จะฟัง นางเฮโรเดียสได้โอกาสเมื่อกษัตริย์เฮโรดจัดให้มีงานเลี้ยงขุนนาง กับนายทหารชั้นผู้ใหญ่และคนสำคัญในแคว้นกาลิลี ในวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ บุตรหญิงของนางเฮโรเดียสออกมาเต้นรำ เป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์เฮโรด และเป็นที่พอใจสำหรับผู้เชิญผู้รับเชิญ กษัตริย์จึงตรัสกับหญิงคนนั้นว่าเธออยากได้อะไร ก็ขอมาเถิดเราจะให้ และยังทรงสาบานอีกว่าเธอจะขออะไรเราก็จะให้ แม้จะเป็นครึ่งหนึ่งของอาณาจักรของเราก็ตาม หญิงสาวจึงออกไปถามมารดาว่าลูกจะขออะไรดี มารดาตอบว่าจงขอศีรษะของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง หญิงสาวจึงรีบกลับมาทูลกษัตริย์ทันทีว่าหม่อมฉันขอศีรษะของยอห์นผู้ทำพิธีล้างใส่ถาดมาให้เดี๋ยวนี้ กษัตริย์ทรงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่เพราะได้ทรงสาบานไว้ และเพราะทรงเห็นแก่ผู้รับเชิญ ไม่ทรงปรารถนาจะขัดใจหญิงสาว จึงทรงสั่งเพชฌฆาตให้ตัดศีรษะของยอห์นมาทันที เพชฌฆาตไปตัดศีรษะของยอห์นในคุก ใส่ถาดนำมาให้หญิงสาว หญิงสาวจึงนำไปให้มารดา เมื่อบรรดาศิษย์ของยอห์นรู้เรื่องจึงมารับศพของยอห์นนำไปฝังไว้ในคูหา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
โอกาสระลึกถึงนักบุญยอห์นพ่อเชิญชวนเราตัดศีรษะเช่นเดียวกัน ตัดสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ตัดในเรื่องของความถูกใจ แต่จงเลือกความถูกต้อง ตัดศีรษะของตัวเองและสวมใส่ศีรษะของพระคริสต์เจ้า อย่างที่สอง เวลาที่เราเมื่อเราถูกตัดศีรษะแล้ว เราได้รับหน้าที่แล้ว จงเปลี่ยนจากที่พยายามให้ทุกคนนั้นมา ยอมสยบกับเรา แต่เป็นโอกาสที่เราแพร่ธรรม ในการที่ให้เขานั้นรู้จักกลับอกกลับใจ และหนทางที่ถูกต้อง และอย่างสุดท้ายเราเห็นชีวิตของยอห์นชีวิตผู้แท้ธรรม บั้นปลายชีวิตถูกตัดศีรษะอย่างไร เพราะฉะนั้นกิจการให้เราแพร่ธรรมอย่าหวังเรื่องของชื่อเสียง อย่าหวังเรื่องของชีวิตที่สุขสบาย แต่จงหวังว่าอาณาจักรของพระเจ้านั้นจะเกิดขึ้นท่ามกลางพวกเราทุกคน ก็ขอให้พระวจนะในวันนี้เป็นกำลังใจเราอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกัน ในโครงการยืนหยัดเป็นแบบอย่างของการประกาศการกลับใจซึ่งกันและกันต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพร ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักแรงของมนุษย์ และจะเป็นมหาบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำแรงของมนุษย์และจะเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายถวายสักการบูชานี้เพื่อหวังขอพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายดำเนินชีวิตตามหนทางไปสู่สวรรค์ ซึ่งบุญย้อนเป็นเสียงร้องประกาศสั่งสอนในถิ่นทุรกันดารและยังได้สละโลหิตเป็นพยานถึงความกล้าหาญด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธินิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิตรมงคลที่ขอบคุณพระองค์ตลอดกาล พระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสตเจ้าพระองค์โปรดให้ชีวิตศักดิ์สิทธิ์ของบรรดานักบุญบันดาลให้พระศาสนจักรเข้มแข็งและมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ ท่านยังทรงแสดงให้เห็นชัดว่าทรงรักข้าพเจ้าทั้งหลาย นอกจากนั้นแบบอย่างของบรรดานักบุญยังให้กำลังใจแก่ข้าพเจ้าคำวอนขอของท่านเหล่านั้นยังคงอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอดไป เพื่อให้แผนการกอบกู้มนุษย์ได้สำเร็จสมบูรณ์ดังนั้นข้าพเจ้าหาร่วมกันถวายพระเกียรติสวัสดีพร้อมกับเทพนิกร และบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสีดุงโรแผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงบ่อเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาประทานให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านสืบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตที่จะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับทุกสิ่งทางความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารี พระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวก นักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพ พระองค์ทรงพระสิงโลกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานแสงสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ท่านยอห์นตอบว่าพระองค์จะต้องทรงยิ่งใหญ่ขึ้นส่วนข้าพเจ้าต้องด้อยลง ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายรับศีลศักดิ์สิทธิ์นำความรอดพ้นในโอกาสวันเกิดในสวรรค์ของบุญยอห์นบัพติสต์ โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้คารวะพระเยซูเจ้าที่ศีลศักดิ์สิทธิ์หมายถึงและมีความยินดีในผลจากศีลนี้ด้วยเถิดทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้าสามร้อยสี่สิบสาม สามสี่สาม ผู้มีบุญ ยิ่งกว่าใครใคร สุขในฤทัย เปี่ยมล้นดวงใจ พร้อมเดินก้าวไป ฟันไฟความดี มั่นในพระธรรม ประจำชีวัน จะเปี่ยมสุขล้ำในชีวิตนี้ และชีวิตหน้า ก็จะได้มี ความสุขนิรันดร์ ดังท่าน นักบุญ ยอห์นบัพติส มอบถวายได้แม้ชีวิต สู้ทน ลำบากไม่หลีกหนี เพื่อเป็นสักขีเพื่อเป็นพยาน แด่พระเจ้า แด่พระองค์